สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะขวัญจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูต้มไก่ใส่ฟักนะคะ ต้มไก่แบบว่าบ้านๆเลยนะคะ ต้มยำแบบน้ำใสเลย ก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะพริกแล้วก็ที่จะเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือขวัญจะใส่ขิงลงไปด้วยนะคะ จะได้เพิ่มความหอมนะคะ ให้น้ำซุปของเราแบบสดได้คล่องคอนะคะ แล้วขวัญก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าเกลือน้ำปลาแล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ พอต้มฟักกับไก่สุกแล้วเราถึงค่อยใส่มะเขือส้มลงไปนะ เพื่อที่จะไม่ให้มะเขือส้มมันออกรสชาติเปรี้ยวนำจนเกินไปนะคะ น้ำซุปเรามันจะเปรี้ยวเกินไปเนาะ พอทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วเราก็โรยต้นหอมผักชีเลยค่ะ เหมือนต้มไก่ทั่วไปนะคะ เป็นต้มไก่บ้านๆแต่จะบอกว่าเมนูนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ ไปลองทำกินดูนะ ต้มไก่ใส่ฟักแล้วก็ใส่ขิง